นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเนาะ ครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของพ่อโสนะครับพ่อโสบอกว่านะครับ FC ครับผมคือสูตรตารางของคุณพ่อเนี่ยมันไปตรงกับลับอิสราเอลเนี่ย3 งวดซ้อนแล้วนะครับผม นะครับวันนี้พ่อโสก็จะมาย้ำแนวทางให้นะครับผมมันตรงกันนะครับ FC ครับแต่รอบนี้ไม่รู้จะตรงกันไหมนะฮะคือพ่อโสจะนัดวันที่ 27 จะปล่อยเม็ดเดียวนะครับสำหรับรับตารางพ่อโสเนาะคือพ่อโสเนี่ยคำนวณสู่ตารางแต่ปรากฏว่ามันไปตรงกับลับอิสราเอลอะไรประมาณนี้แหละฮะ3 งวดนะฮะท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันที่ 27 พ่อจะเน้นสูตรของพ่อนะเพราะว่ามันตรงกับของเขานะ อันนี้เดี๋ยวไปฟังกับพ่อโสเองดีกว่านะฮะ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับที่เราได้มานะเป็นชุดตารางนะครับที่พ่อโสเคยถูก352นะครับ แล้วก็งวดเมื่อกี้ก็92นะครับมันตรงเลขตารางอะไรประมาณนี้นะเลขลับอิสราเอลอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังจากพ่อโสดีกว่าไปเดี๋ยวตามเอ็ดมินมาครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ก็มี FC โทรมากันเยอะนะครับบอกว่า
อิหยังก็เขาคาใจเลข
พ่อโสจะปล่อยเลขลับอิสราเอลเหรอ
ลับ เป็นจั่งใดก็ค่ะที่มา
พ่อก็ยังงงอยู่พ่อก็บ่ได้ว่ามันว่าพ่อสิเปิดอันเลขลับอิสราเอลจักเม็ดแต่ก็ได้ยินพากันได้ยินมาจังซั่งใดก็บ่ฮู้จักโทรมา
มันมาจากไหนพ่อมันมาจากไหนนี่
บ่อันมื้อนั้น
ก็บ่ฮู้
พ่อว่าเลขพ่อน่ะตรงกับลับอิสราเอล
เพิ่นโทรมาถามว่า
สามงวดแล้วบ่
มันเข้ามา 3งวดแล้ว
สามงวดแล้วสามงวดติดกันแล้ว
โอ้มันตรงกันซื่อ
มันตรงกันซื่อๆ
มันตรงกัน
โอ
ๆอ๋อ
ที่พ่อบอ้ก ไปนั่นบ่แม่นเลขลับอิสราเอลแต่มันตรงทุกงวดเลย
เจ้าบ่เข้าใจ
มันตรงทุกงวดเลย
แม่น
ไม่ใช่สูตรเดียวกันหรือเปล่าพ่อ
จักแล้ว
กับ อันนี้พ่อ
เนาะตรงกันเนาะ
ก็ให้คำตอบบ่ได้แต่ว่าก็มีคนโทรมาเอา เลขอันคันว่าเลขนั้นมันตรงกันกับของพ่อเบิดเดะคันว่าเลขงวดนั้นก็ว่า
อืม
มี29มันก็ตรงกัน
อืม อืม
0 09ก็ตรงกัน52 ก็ตรงกัน
อืม ค่ะ
บัดนี้งวดบางหนึ่งก็ยังมาตรงกันอีกคือเก่า 29ก็ 29กับอัน 6006
อืม ก็เลยเว้าให้ FC ฟังว่า สูตรพ่อกับเขานี่เลขมันสิบ่หนีกัน
นั่นล่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
อ๋อ
ที่ทำความเข้าใจนะพ่อเนาะ
บัดนี้มีคนโทรมาถามพ่อว่าพ่อสิปล่อยเลขลับอิสราเอลก่อนนั่นว่าวันที่27เอาพ่อยังงงเลย <laughs> บ่ฮู้เลย
<laughs>
มันบ่แม่นลับอิสราเอล
<laughs>
มันเป็นสูตรพ่อ
บ่แม่นอัน
ค่ะ
สูตรตารางพ่อ
นี้มัน
แต่ว่าพ่อสิปล่อยก่อนลับอิสราเอล
อันนี้ พ่อเฮ็ดสูตรพ่อเฮ็ดสูตรไว้นี่
เออ
ครับ
มันสิเข้ากันกับเลขล็อกนำแล้วก็กับเลขตรงนำพ่อเบิ่งไว้นี่มันหลายงวดแล้ว พ่อก็ เบิ่งไว้มันมีอยู่หลายงวดแต่เลขออกมานี่สิมีแต่ตัวเดียวนี่สิมีแทบทุกงวด
ก็มี FC เขาถามมาว่าที่พ่อให้ผมตารางมาเนี่ย มันของแท้ใช่ไหมนี่
อันนี้คือของจริง
ของจริงใช่ไหมอันนี้น่ะ
ของจริงตัวนี้มันมีหลายหม่องดิ
เออ
พวกที่โทรมาหาพ่อตัวนี้
ครับ
เขาก็มีมาคือกัน
โอ้
พ่อก็เลยว่า เอามันก็คือกัน อันนี้เลขพ่อเอามาจากน้องข้างเฮียน
ครับ
ข้างบ้าน
ครับ
บัดนี้พ่อก็เลยมาเขียนเขียนไปแล้วมัน FC มาถามพ่อก็ว่าเลขบ่แม่นเลขลับเลขหยังเลขที่อยู่นำพ่อนี่คือเอามาจากน้องข้างเฮียน บัดนี้มันมาตรงกันลางเที่ยก็ตรงกันกับความฝันพ่อ
ครับ ทีนี้มันมาตรงกับเลขลับอิสราเอล
แม่น
3 งวด
สามงวดแล้ว
โอ้พ่อก็เลยมาเล่าให้ฟัง
สองสามงวดแล้ว แม่น
แต่ว่ามันไม่ใช่เลขอิสราเอล
บ่แม่น
อ๋อ ทำความเข้าใจ
มันมาแต่พุ่นน่ะ มันมาแต่เลขแต่ตอน09พุ่น
บ่
อันที่ว่า 309
กี่งวดติดพ่อนี่ สูตรนี้ตารางนี้
ตารางสูตรนี้มันมาตรงกันสามเที่ยแล้ว
ที่ตรงกับอิสราเอลเนี่ยนะ
แม่นแม่น
แล้วก่อนหน้านั้นคือเข้ามาตลอด
มาตลอด
มีรอบนั้นก็352นะพ่อเนาะ
แม่น352 352แล้วก็มาอีหยังล่ะวังหัน
92
เก้ากับ392อีกงวดวังหัน
เอ้าเมื่อวันนั้นก็ได้392
งวดวังหันกับ 92นั่นล่ะ9
ครับ
29 92 62แล้วก็82วังหันพ่อเขียนไปให้
ก็คือว่าจะตรงกับลับอิสราเอลเนี่ยคือ3งวดแล้ว
แม่น
งวดนี้เป็นงวดที่4
งวดที่สี่
จะปล่อยวันไหนพ่อ ให้ FC ไว้พิมพ์รอไว้
ว่าพ่อว่าสิปล่อยก่อนที่ว่าอิสราเอลสิออกมาเบิ่งว่ามันสิตรงกันบ่
จะปล่อยวันที่27ใช่ไหมครับ
แม่น
อ๋อ พ่อจะปล่อยวันที่27 นะครับ
เออ เออ
เอา FC พิมพ์รอไว้เลยนะครับผม
นั่นแหละ แต่มื้อนี้สิให้ตัวเดียวคือตัวเก่า
ก็คือ
ย้ำเลย
ชุดเก่าชุดเก่า
ดังในอดีต
มาชัดไหม
เออ
เดี๋ยวเด้อพ่อ
เออ
ก่อนที่เราจะไปดูในคลิปก่อนนะมีอยู่ จะมาถามความฝันก่อน เป็นยังไงพ่องวดฝันหรือยัง
ฝันแล้วฝัน
ฝันว่าจังไหนพ่อ
ก็ฝันว่าก็มีคนมีช้างเข้าบ้าน คนเนี่ยมีช้างเข้าบ้านเนี่ยบัดนี้เขาเจ้าเลยอุ้มพ่อนี่ขึ้นขี่ช้าง
ครับ
ขึ้นคอช้างล่ะขึ้นหลังช้างนั่นล่ะ
ฝันว่าได้ขี่ช้าง
แม่นคันช้างเข้าบ้านยามใดนี่ส่วนหลายมันสิเลขมันสิออกแต่49 94มันตรงกับเลขดังในอดีต
เลยโอ้ที่ว่าตรงหม้อนั่นเหรอ
ไม่ใช่ดังในอดีตคือตัว
ฮะครับพ่อ
ดังในอดีตคือตัวไหนรู้ไหม
เออ
ที่ดังๆอ่ะ894 นั่นแหละ
อื
ที่
ม
994นั่นแหละ
ที่พ่อมาเขียนทะเลตูดหม้อคลิปที่แล้วอะนะ
นั่นแหละ <laughs> ทำทะลึ่งทะเล่นนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าคนจะดูเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
<laughs> แต่เขาว่าพ่อไอจะว่าเหรอ
ตัวไหนนะ
คือว่าฝันบ่
894
อืม
894หรือ94นั่นแหละ
โอ
อืม
ตัวที่
้ อันนี้ฝัน
มาฝัน
ตัวนั้นพ่อถูกตรงๆเลยนะ
เออ
ใส่ไปนำบ่เลขฝัน
ถูกทั้ง 2ตัวทั้ง 3ตัวตรงๆเลย
894ลงไปด้วยไหมพ่อ
ลงไปนำเนาะ
ก็ลงให้แล้ว
ไม่มีเลยเนี่ย
บ่มี
ก็นี่ไงแต่ไม่จับเอานี่ไง
อ๋อจับแล้วเนาะ894เลขฝัน
นี่ไง
894
8494นั่นแหละ
ลงไปพร้อม
อันนี้คือฝัน894นะครับ
ฝันเห็นช้าง
ฝันเห็นว่าได้ขี่ช้าง
ช้างก็เป็นเก้า
แต่ว่าวันที่27พ่อจะเน้นเลขสูตรให้เม็ดเดียวใช่ไหมพ่อ
ใช่
ว่ามันจะตรงกับลับอิสราเอลไหม
สิ เมื่อวันที่27เนี่ย
ครับ
สิเขียนให้ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวว่ามันสิตรงบ่
โอ้ ครับ
อืม
ต้องทำความเข้าใจเนาะ FC งงอยู่นะฮะ
ใช่
อืม
คือสูตรพ่อมันไปตรงกับเขา
มาบ่แม่นเลขลับอิสราเอลดิ
คือสูตรพ่อมันไปตรงกับเขา
<laughs> มันไปตรงกับเขา3งวดแล้ว
<laughs> โอ้ ก็เลย พ่อก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเผื่อมันตรงอีกเนาะพ่อเนาะ
เผื่อมันตรงอีก
ถ้าเกิดถูกอีก คนก็ได้เงินไปกินไปใช้เนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่แหละ
ก็เป็นแนวทางของพ่อโสเนาะ
ก็เลย
แต่เมื่อคืนฝันว่าได้ขี่ช้าง
เมื่อคืนวาน
เมื่อคืนวัน
หรือคืน คืนวานที่ก่อนโอปอมาน่ะ
ครับ
แหละ
พ่อก็เลยตีเป็น894มันเคยออกเหรอพ่อถ้าแบบนี้นะ
มันเคยออกถ้า1ช้างเข้าบ้าน
ครับ
2ฝันเห็นช้างนี่ก็9กับ4แหละ
894ฝันเห็นช้าง
ได้ขี่บ่งวดนี้
ขี่
ขี่ข้อสั่งเลย
แต่ถ้าเป็นหวยเลขล่างนะ
ครับ
อ่า
พ่อฝันเมื่อคืนฝันว่า ไอ้ ฝันเห็น ไปเกี่ยวข้าว
อืม
แล้วพอดี จะเดินไปล้างเท้าใช่ไหม
ครับ
อืม
กำลังล้างเท้าเนี่ยไม่รู้ อันนี้คนเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย นอนขึ้นอืดเลย
อืมผู้หญิงผู้ชาย
แล้วก็ ผู้ชายแล้วพ่อก็เอาขาไป ล้างน้ำหน่อยไปเตะเตะเตะ
อืม
อีกพวกหนึ่งก็เล่นน้ำอยู่ข้างล่างอยู่ที่ ใต้ที่น้ำมันไหลลงไปน่ะ
อืม
พอพวกนั้นเห็น <laughs> กำลังกรอกน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อกินน้ำ
กินน้ำ
เราจะตีเป็นตัวไหนล่ะพ่อ
กิน ก็ไม่รู้ไอ้พวกนั้นอ้วก <laughs> ก็พ่อก็เลยตีให้นะ
อืม
ตีมาเลยพ่อ
อืม
พ่อตีเลขติดศูนย์
ศูนย์อะไรครับ
งวดนี้ พ่อให้40
40เป็นฝันใช่ไหมพ่อ
ฝัน
ลงด้วยไหมครับ
แล้วแต่จะลงเพราะว่าเลขฝันเนี่ย มันก็ถ้าศพก็4นะ
ครับ
คนตายก็0ใช่ไหม
40ใช่ไหมครับพ่อ
คนหมดบุญหมดกรรมหมดเวรก็0
เอาเดี๋ยววันที่27พ่อจะเน้นสูตรตารางให้นะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
ว่ามีตัวไหนมั่ง
เม็ดเดียวหางเดียว บนล่าง
วันที่27สิปล่อยน้องแมว
โอเคเอายกให้ดูหน่อยครับพ่อครับ
จะเรียงตารางให้เลยวันที่27นะใครชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้น
เอาพ่อตรงนั้นแหละครับพ่อโอเคนั่นแหละครับ
แต่จะเน้นให้ตัวเดียว
จะเน้นให้ตัวเดียว
เน้นให้ซื้อมีตัวเดียว
ครับผมเอาพ่อนิ่งๆก่อนนะครับพ่อ FC แคปไว้เลยนะครับผม
นี่แหละ
เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวนะฮะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็คือวันที่27นะพ่อเนาะพ่อจะเน้นเลขตาราง ว่ามันจะตรงกับลับอิสราเอลไหมนะครับแต่ว่าไม่ใช่เลขอิสราเอลนะครับ FC ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลความฝันของพ่อก็มี894กับ40นะครับ
ครับ
ที่เหลือก็เป็นเลขตารางนะพ่อเนาะ
พ่อมีโตมากบ่หันนี่
เลขตัวมักก็คือเลขย่ำดีรู้ที่สุดคือ4994
4994
แหละ
ในความฝัน94 894เนี่ยเนาะตัวเน้นเนาะ
ก็เป็นแนวทางของพ่อโสนะครับพี่ครับผมเพราะว่าท่านบอกว่าวันที่27เนาะท่านก็จะปล่อยเลขตารางของท่านนะครับว่ามันจะตรงกับเลขลับอิสราเอลไหมนะครับผมท่านบอกว่า ถูกมาแล้วเนี่ย3งวดแล้วตรงกัน กับลับอิสราเอลมา3งวดแล้วว่ามันงวดนี้มันจะตรงกันอีกไหมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ